สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะเข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตพลังงานให้กับเพื่อนๆชาวพฤษภ ในช่วงปี 2567 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพรวมนะคะ การงานการเงินและความรักความสัมพันธ์นะคะ มาเดี๋ยวกวางขอเริ่มกันที่พลังงานภาพรวมให้กับเพื่อนๆชาวพฤษภนะคะ ไพ่ตัวของเพื่อนๆได้ไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ ยินดีด้วยนะคะกวางว่ามันเป็นสัญญาณของ ปีแห่งการเฉลิมฉลอง ปีแห่งการประสบความสำเร็จ รวมถึงถ้าใครนะคะที่กำลัง มี plan นะคะมีแผนที่จะแต่งงานนะคะเป็นปีแห่ง คือจริงๆแล้วไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยมันคือไพ่ของงานแต่งงานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้วนะแล้วก็แค่รอให้ความรักสุกงอมแล้วก็พร้อมที่จะก้าวไปสู่ขั้นถัดไปของชีวิตคู่นะคะมีสัญญาณที่ดีมากๆที่จะมีงานเลี้ยงรื่นเริงงานมั่นหมายงานแต่งงานนะคะเพราะฉะนั้น ภาพรวมของปี 2567 ของชาวพฤษภเนี่ยเป็นปีแห่งความรุ่งเรืองเป็นปีแห่ง รอยยิ้มอ่ะมีแต่ความสุขแล้วก็ ความยินดีนะคะการประสบความสำเร็จนะ ทีนี้ภาพรวมของชีวิตของชาวพฤษภนะคะ เมื่อได้7ดาบนะไนท์ถือดาบแล้วก็คิงถือไม้เท้า ก็มีความรู้สึกว่าแวดล้อมตัวชาวพฤษภเนี่ย จะเต็มไปด้วยความวุ่นวายความสับสน มี หลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาทดสอบชาวพฤษภในช่วงปี 2567 แล้วก็รู้สึกว่าในช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจจะยังมีความใจร้อนมันเหมือนกับว่าเรายังไม่สามารถที่จะประคับประคองตัวเรา ให้มันผ่านพ้นเหตุการณ์ที่มันแบบวุ่นวายโกลาหลได้แต่สุดท้ายเนี่ย ด้วยสติปัญญาด้วยความเฉลียวฉลาด แล้วก็ด้วยความเป็นผู้ใหญ่ด้วยความเป็นแบบ มี passion ที่จะก้าวตัวเองไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ย มันจะทำให้เพื่อนๆอ่ะมันเหมือนกับว่าในช่วงต้นปีค่ะมันจะเป็นเหมือนอุปสรรคที่เข้ามาทดสอบ ว่าชาวพฤษภเนี่ยจะมีความหนักแน่นมั่นคงแล้วก็พร้อมที่จะไปข้างหน้าจริงๆหรือไม่ทีนี้พอเพื่อนๆเนี่ย เริ่มมีความหนักแน่นเข้มแข็งแล้วเนี่ยไม่มีอะไรฉุดเพื่อนๆชาวพฤษภอยู่แล้วนะคะคิงถือไม้เท้า Chariot แล้วก็ก้าวไม้เท้าเราพร้อมสู้เราพร้อมฝ่าฟันแล้วก็ มันจะมีแต่แรงขับเคลื่อนของตัวเอง ก็รู้สึกว่าในช่วงปี 2567 อ่ะ เราอาจจะพึ่งพาใครไม่ค่อยได้นะ แต่ว่าตัวเราอ่ะเป็นที่พึ่งที่ดีมากๆของตัวเอง ตอนแรกมันเหมือนกับว่าเราเคว้งๆอ่ะว่าแบบ เราต้องสู้ไปคนเดียวหรอ มันจะต้องแบบ แล้วมันจะต้องทำยังไง แต่สุดท้ายเนี่ย เราก็รู้ว่าไม่มีใครนะคะที่จะช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง และเพื่อนๆก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะ ไพ่ชาริออตเป็นไพ่แห่งชัยชนะนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูซิ แล้วในเรื่องของการงานเป็นยังไงบ้างคะ 1ดาบ 6ถ้วย แล้วก็3เหรียญ ก็รู้สึกว่า การงานดีมาก ก็คือด้วยความฉลาดของเราอะก็รู้สึกว่าปี 2567 เนี่ย จะเป็นปีที่เราได้งัดหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ทั้งทักษะความรู้ความสามารถ สิ่งที่ซ่อนเร้นในตัวเรา ดึงออกมาใช้ บางทีเราอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ว่าเราเคยทำสิ่งนี้ได้ มันเป็นสิ่งเก่าๆที่เราเคยทำได้ดี แต่เราแบบละเลยมันไป เราลืมมันไป แต่สุดท้ายเนี่ยเพื่อนๆจะขุดมันกลับมา แล้วก็มี power มากๆอะ Emperor แล้วก็10เหรียญ ด้วยความเฉลียวฉลาด ด้วยความเก่ง ด้วยความเป็นผู้นำของเราเนี่ย มันจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จที่เป็น10เหรียญ 10เหรียญคือความมั่นคง ความมั่นคง ก็รู้สึกว่า อย่างที่กวางบอกนะ ช่วงต้นปีเนี่ย มันมีอะไรที่จะต้องฝ่าฟัน แต่ว่าพอเราตั้งหลักได้แล้วอะ มันไม่มีอะไรฉุดชาวพฤษภอยู่จริงๆนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะ 4เหรียญนะคะ 9เหรียญ อู้ The Star ไพ่ดีมาก ปี 2567 คนอื่นอาจจะมองว่าเราดูแบบตะหนี่ทีเหนียวนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นปีที่เราอยากเก็บหอมรอมริบแล้วเพื่อนๆกำลังจะได้อิสรภาพทางการเงิน เรากำลังจะกลายเป็นคือด้วยการที่เราแบบ ด้วยความที่จริงๆแล้วชาวพฤษภเนี่ยจะเป็นราศีลัคนาราศีที่ติดดินอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ยิ่งพอเรายิ่งเก็บหอมรอมริบเนี่ย มันจะทำให้คือจากเคยเห็นไหมว่าในช่วงเวลาที่เราเก็บอะเราก็จะไม่ค่อยได้ใช้จ่ายอะไร มันเหมือนกับว่าเราลงทุนในการเก็บ เรายอมที่จะแบบไม่ค่อยใช้จ่ายอะไร แต่ณวันที่ทุกอย่างมันงอกเงยแล้วอะเราจะกลายเป็นคนที่มีอิสรภาพทางการเงิน เราจะทำอะไรก็ได้ เราจะใช้อะไรก็ได้ เพราะว่าถึงจุดที่เราพร้อมแล้วอะเราก็ในขณะเดียวกันคนที่ใช้ไปเรื่อยๆโดยที่ไม่เก็บอะก็จะไม่มีวันที่มีอิสรภาพทางการเงินนี่หรอกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังสิ่งที่เราฝันใฝ่เนี่ยมันกำลังจะมาถึงและจุดที่เรารู้สึกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องมานั่งกังวลในเรื่องของการเงิน เรากำลังจะมีพร้อมในทุกๆสิ่ง 9เหรียญคือคนที่สมบูรณ์พูนสุขในเรื่องของการเงิน เป็นคนที่แบบสวยๆหล่อๆรวยๆ ก็คือแบบว่าอยากใช้อะไรก็ใช้ได้ อยากจะไปเที่ยวไหนก็ไปได้ อยากจะกินอะไรก็กินได้นะคะ ประมาณนั้นเลยนะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันสิ โอ้โห ไพ่อะไรจะดีขนาดนี้สำหรับชาวพฤษภ ความรักความสัมพันธ์ อย่างที่กวางบอกนะ มันมีความสำเร็จอะสำหรับคนโสดนะคะ ใครที่มีคนในใจ หรือว่าเป็นคนที่เราหมายปองมานาน เรากำลังจะเอาชนะใจเขาได้ หรือถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้มีใครหมายปองอยู่ในใจนะสำหรับคนโสด ถ้าเราเป็นคนที่แบบอยู่โดยที่ไม่ได้สนใจอะไรใคร แต่เรามีคนในฝันนะ เรามีคนในความคิดอะ คนคนนั้นเนี่ยเขากำลังจะมาพิชิตใจเรา แล้วก็อาจจะเป็นคนระยะทางไกลได้ ตอนแรกๆเนี่ยคนคนนี้เราอาจจะไม่ได้รู้สึกสนใจเขาสักเท่าไหร่ แต่เขาจะทำให้เรารู้ว่าความรักที่ดีและความรักที่เราตามหาเนี่ยมันอยู่ที่คนคนนี้นั่นแหละ ทีนี้ในเรื่องของคนที่มีคนคุยอาจจะมีในเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวเนาะ อาจจะทำให้ มันมีความน้อยอกน้อยใจกันบ้างในบางครั้ง แต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยก็ยังเต็มไปด้วยความรักแหละ แต่มันจะมีบางจังหวะที่ความสัมพันธ์มันไม่ได้ราบรื่น มันก็จะมีการแขวนเอาไว้กันบ้าง เพราะว่ามันห่างกัน แล้วก็ มันอาจจะไม่ได้มีการติดต่ออะไรกันที่ต่อเนื่อง แต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยต่างคนต่างก็ยังอยากที่จะมีกันและกันอยู่ในชีวิต ทีนี้ถ้าเป็นโอ้โห ถ้าเป็นคนที่มีคู่ดีมากๆอย่างที่กวางบอกว่ามันคือความสมบูรณ์ ถ้าใครที่แบบคบกันมานานแบบมันบ่มเพาะความรักจนสุกงอม มีความเป็นไปได้ที่จะแบบพูดคุยกันถึงในเรื่องของการแต่งงาน ในเรื่องของอะไรที่มันแบบ ที่มันแน่นแฟ้นที่มันชัดเจน แล้วก็ Empress น่ะ มันคือไม่ว่าเราจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ จะเป็นความรักที่ เป็นความรักที่ไร้เงื่อนไข เป็นความรักเนี่ยมันมีสัญญาของการให้กำเนิดด้วย ถ้าเกิดว่าใครที่แต่งงานแล้วแล้วอยากมีน้องนะคะ ยินดีด้วยนะ มีสัญญาของการให้กำเนิด มันมีความเป็นแบบ มีความอบอุ่น มันมีความรักที่ มันไม่มีอะไรที่ดีไปกว่า Empress และถ้าพูดถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์ มันอยู่จุดสูงสุดแล้วนะคะ ในเรื่องของแบบ ทั้งความสุข การเอาใจใส่ การดูแล take care มันคือจุดที่แบบ ดีที่สุด มันเหมือนกับความรักในฝันนะคะ ทีนี้เรามาดูหน่อยซิว่ามันจะมีอุปสรรคอะไร กับชาวพฤษภบ้างไหมในช่วง ปี 2567 อุปสรรคก็คือ มันไม่ใช่อุปสรรค แต่ว่าสิ่งที่เป็นความท้าทายของชาวพฤษภก็คือ การที่เราจะตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิต ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆมีความเครียด มีความกังวล มันอาจจะมีทางเลือกเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน เรื่องชีวิต เรื่องความรักอะไรก็ตาม มันเหมือนกับว่าเราต้องตัดสินใจว่าเราจะอยู่สเต็ปเดิม หรือเราจะก้าวขึ้นไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นสูงขึ้น บางคนอาจจะคิดว่า เราจะเลื่อนขั้นจากเป็นแฟนเป็นคนที่แต่งงานดีไหมหรือว่าย้ายมาอยู่ด้วยกันดีไหมหรือว่าเรื่องของการงานเนี่ย ถ้ามีข้อเสนอดีๆเข้ามาเขาอาจจะยื่นข้อเสนอว่าเราอยากที่จะไปอยู่ตำแหน่งนี้ไหมหรือว่ามีงานใหม่ๆทีเนี้ย ปัญหาคือเราตัดสินใจไม่ได้นะว่าหรือไม่มี offer หรือทางเลือกเข้ามาเยอะจนเราก็ไม่รู้ว่าอะไรกันแน่ที่แบบที่มันจะตอบโจทย์เรามากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลไปกวางเชื่อว่าชาวพฤษภเนี่ยมีความสามารถมีความรู้ความสามารถอยู่แล้วแล้วก็ปี67เนี่ยเป็นปีทองด้วยเพราะฉะนั้นตัดสินใจให้ดีไม่ว่าจะทางไหนที่เพื่อนๆเลือกนะคะก็ขอให้เป็นทางที่สำเร็จนะแล้วก็มาเจอกันใหม่นะคะในคลิปประจำเดือนนะสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ